สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผลฮานอยเมื่อวานนะครับผม นอย ชุดรวมนะครับผม มารอบปกตินะครับเข้าตัวเจาะนะครับ ส่วนรอบพิเศษกับ วี ไอ พี หลุดไปนะครับ นำมัดนวมนะครับวันนี้เลขเด่นนะครับ สอง และหกนะครับผม กันสองนะครับ สองหก สองสี่ สองห้า สองแปดนะครับผม หกสี่ หกห้า หกแปดนะครับ เลขสามตัวนะครับสองหกสี่ สองหกห้านะครับและสองหกแปดนะครับ หน่วยพิเศษนะครับ ชุดแยกนะครับ เมื่อวานนะครับเลขเด่นเข้า รอบ พิเศษนะครับกับรอบปกตินะครับ เลขเด่นรอบพิเศษนะครับสี่และหนึ่ง ปกตินะครับ เก้าและสอง วี ไอ พี นะครับผม สามและศูนย์นะครับ ก็ พิจารณาเป็นแนวทางนะครับ ลองกันเอาไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับ สำหรับเลขเด่นชุดแยกนะครับ หวยลาวนะครับผม งวดที่แล้วหลุดนะครับผม งวดนี้นะครับเด่นสองนะครับผม เจ็ดเจ็ดนะครับ ส่วนสองนะครับ สองเจ็ดนะครับ สองหนึ่ง สองหก และสองแปดนะครับผม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกนะครับ และเจ็ดแปดนะครับผม สองเจ็ดหนึ่งนะครับ สองเจ็ดหกนะครับผม และสองเจ็ดแปดนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ ยังนะครับเปิด รับเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีนะครับผมท่านใดที่อยากจะติดตาม แนวทางนะครับก็สามารถติดตาม ได้ในอีกช่องทาง ไลน์กลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับก็ แอด ไอ ดี ไลน์มานะครับ ที่เบอร์นะครับผม ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ สี่ ศูนย์ หก สี่ นะครับ